กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแอมอีกแล้วนะคะ ครูแอมจะพาเด็กๆทุกๆคนไปท่องพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตามครูแอมไปเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาด งพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
เด็กๆสนุกไหมคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆจำได้ อย่าลืมอัดคลิปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วส่งมาที่ห้องเรียนออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย